เราค็เน ok ึ ok> ok ่งร ok ัแค ok ่มากกว่า่งนมนจะากครัปล้วเที่ยวลงไปต้องอาบอุกมั้งมีกระเทียอเกวันกจชมเยฮะกระเทียกกมกเกเอ Nogmaals, einfach, nogmaals, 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 mal nogmaals, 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 mal nogmaals, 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 het nogmaals, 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 die nogmaals, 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 nogmaals,

cô nít, con wow, không ai gì, nào, mát vậy, tao một cái tham nhét cái organic, cái cái nú, ok, ô, ồ, เนจันะอร่อยอร่อยไล้ใช่ไหมอร่อยปิดไฟได้แล้วหันนีมัดเกาอนุกแก่เดี๋ยวต้มเต้นได้สี้เเวาเอา้นมันไม่เหมือนโซอโซอสที่นู่นน่ะมันเขาต้องเป็นขูดเนจัยนะอร่อยนะอร่อย ต้มขาหม้อต้มต้มเส้นมอต้มเส้นอเต้มเส้นได้กว่าเนี่ยเหรอต้มไหนต้มดีหรือต้มนุ่นมันุสงอันซึ่งอย่าลองดูกันมุสนอันทริงเะสราจะ่อันขุกชัดทนุกก็ขนุกหรือว่าจะเอาอีกขวดนะจะเอาอีกขวดเาัเขาาว่าจะเอาอีกขวดห่ขนุกเอะมกกวรามุสนุอันซึ่งทพก็เพิ่มก็ได้คือขยับป Ya bien pequeño.

Von dem Dings. Zuerst weißt <repeat> du wann es <So>, geht. Wir Damit es nicht kleben. <repeat> so ist das jetzt weiß? Nein, ja. Ja, mach das Deckel drauf, damit die Mitte nicht drin sind und stell sie irgendwo hin. Hier oben drauf. Ja, dick. War kein langes Ding mit hier, oder?

Oh, so, on va -t en -t en -t en. 嗯。Mm hmm. Ik jetzt En nu? Nee, kom mee. kom zal het De tegel. Ja. Kom Kom. Is, Oké. Ja. 干嘛？ ให้ให้โอป้าเขารองลองทิมการทิมของก๊อปดิ๊กก๊อบก็เป็นคนชิมยากมากทำมากนี่ไรอีกเด็กอะไรอ่ะเก็ัวเอาเอาทำใหญ่มาตักให้ถั่วอ๋ออีกอีกวานโอู เวลาแช่นะ้ำดยินแล้วมันจะไม่ติดกันเยียารัมกระหนกกระนกหนระเอาก๊พ่อครัวพ่อครัวคนคีก๊คนครคือิสุก๊คอคชิ อยากกินนะีแต่เชิญอยากปิกินห้าลอยลูกเข้าหอมอยากกินนะลองชิมเลยชิมไปเถอะไม่ต้องชิมชิมไปเลยนี่พ่อไม่กินพ่อไม่กินเป็นสปาเกตตี้แบบมไม่เคยกินแบบนั้นมเลยแบมนค่มันหนากว่า แต่อันนี้เต้นอร่อยกว่าสำหรับแม่นะใบคุณพ่อไม่กินครับก็กินไม่เป็นบ้องโตกับเอออร่อยเขาบอก็บอกอร่อยแม่อร่อยเหรอไม่เขาบอกอร่อยคุณพ่อเขาบอกคุณพ่ออร่อยเร็วสองกินไปเลยหน้าขาว้าตัดติ้งนะ เชียวแต่ก็ห่อเดียวเผ็ดไหมพิซซ่าเลยพิซซ่าโอ้โหถ้าทำพิซซ่าต้องมีเตาอบก่อนเกือบฟ้าไมมอ่ะนี่ก็ได้ไอ้นั่นอบอ่ะนะอืมพรุ่งนี้ผมเรียนวันตุกยี่หนึ่งร้อนค่ะ